นใจ เราสนใจในเรื่องมรรคเรื่องผลนั่น นี่แหละพอเราพูดถึงเรื่องมรรคผลโดนด่า <laughs> ทุกเอานะลูกนะศาสนาที่เรื่องที่ประเสริฐ ก็ถูกพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลาย ที่อยู่ในเพศของภาพผ้าเหลืองและ ภาพของผู้ปฏิบัติธรรม ที่เป็นใส่ชุดขาวนะเห็นไหมล่ะ เอาถ้าเป็นเจ้าผู้จริงจะด่าหลวงปู่เรื่องอะไรล่ะใช่ไหมล่ะหลวงปู่ผิดพระวินัยข้อไหน หลวงปู่พูดขึ้นนี่สมเหตุสมผลทั้งนั้น นี่แหละการที่หลวงปู่ด่าหมู่หลวงปู่ด่าพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนา หมู่คณะที่ดีที่เลิศประเสริฐ หรือว่าผู้ที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐหลวงปู่ก็ยกไว้อยู่นี่ นั่นน่ะว่าแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ผู้เลิศผู้ประเสริฐก็ยกไว้ในก้อนในกระหม่อมของพระองค์สังฆราชอย่างนั้น และพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ท่านดีก็เยอะอยู่นี่ แล้วจะเอายังไงล่ะ เราจะไม่ช่วยพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ที่ท่านเลิศท่านประเสริฐหรือก็เหมือนพระองค์สังฆราชอย่างนั้น เรื่องเงินเรื่องทองท่านก็ออกมาขอแล้วขออีกขอกับพวกขอให้พวกเรานี่ยุติการทำลายศาสนา ไม่ให้จับเงินใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมรับเงินรับทองด้วยมือถ้าจำเป็นต้องรับก็เอาพระวินัยเป็นเครื่องวัด มีไวยาวัจกรมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับให้นะ แล้วเจ้ายังไงอีก นั่นผู้นำของศาสนาเลือดประเสริฐขนาดนั้น ไอ้พวกเราก็ทำตามไหมล่ะ นั่นน่ะ นี่พระองค์เป็นพระองค์เป็นสังฆราชใหม่ๆก็ยังมีคนไป กล่าวตู่หาเรื่องลูกเขาเอามาให้ดู ก็คอมเมนต์ลูกเขามาดูนี่เห็นไหมล่ะ อ่ะใครไปกล้าด่าองค์ท่านว่างั้น ก็ต้องก็ทรงทำตรงวินัยนี่ ถ้าผิดอะไรไม่จึงจึงจึงบอกจึงบอกจึงไปด่าท่านนะ เห็นไหมล่ะ ก็เหมือนอย่างนี้แหละก็มาหลวงปู่หลวงปู่ผิดพระวินัยข้อไหนจึงด่าหลวงปู่ พอเราพูดขึ้นปั๊บไม่ฟังด่าอย่างเดียว เออแสดงว่าไอ้พวกนี้ มันมันสมองหมาหมามาเกิดไม่ได้มันสมองของมนุษย์ ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดไม่รู้อะไรชั่วอะไรดี พอใจของข้าพเจ้าข้าพเจ้าอยากอยากกระทำอยากจะด่าใครเรื่องข้าพเจ้าเออก็ไม่ได้ว่าใช่ไหมล่ะ นี่เราจะได้เข้าใจว่าเออพวกนี้ไม่ใช่มนุษย์นะ มนุษย์ต้องแยกแยะ ผิดถูกชั่วดี ต้องแยกแยะให้มันถูก เดี๋ยวนี้เราพูดเรื่องศาสนา ศาสนาพุทธทำอย่างนี้ นี่ศาสนาพุทธสอนแบบนี้ เราก็ยกหลักคำสอนขึ้นเพราะเราไม่ใช่ผู้วิเศษนี่ ใช่ไหมล่ะ เราปฏิบัติตามผู้วิเศษคือพระพุทธเจ้า ที่เป็นศาสดาของพวกเราเป็นบิดาของพวกเรา แล้วก็ทำตามนั่น นั่นลูกเขาว่า ได้ฟังกันนั้นมันลือสีหนาทเราเรียกว่าเราไม่ได้มาลือสีหนาท แล้วก็พูดในสิ่งที่เรารู้เราเห็น พูดให้ฟังเพื่อเป็นธรรมทาน ให้หมู่ให้คณะผู้ปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลได้เข้าใจเรื่องภาคปฏิบัติ หลวงปู่เห็นแบบนี้ก็พูดให้ฟัง ท่านเห็นแบบไหนก็พูดให้กันฟังหน่อยดิ นั่น มันโค่นกันยังไงความโลภความโกรธความหลงที่มันพังกันมันพังกันแบบไหน พลิกสัญญาแห่งจิตพลิกสัญญาแห่งใจเป็นยังไง นั่นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น